ประชาชนในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์จำนวนมากทั้งเจ้าของร้านผู้ประกอบการต่างๆและก็รวมไปถึงประชาชนครับเดินทางไปที่บริเวณหน้าธนาคารกรุงไทยกลางเมืองนครสวรรค์เพื่อไปยืนยันตัวเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง พลัส เนื่องจากบอกว่าไม่สามารถยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้สำเร็จ ชาวบ้านที่มารอต่อคิวบอกกับพนักงานบอกว่าเดินทางมาตั้งแต่เช้ามืดที่ผ่านมาแล้วก็ให้ข้อมูลบอกว่าโครงการนี้เนี่ยจริงๆแล้วถือว่าเป็นโครงการที่ดีช่วยลดภาระค่าครองชีพแต่ขั้นตอนการยืนยันตัวตนค่อนข้างยุ่งยากบางรายเนี่ยทำผ่านมือถือหลายครั้งแต่ปรากฏไม่สำเร็จก็เลยอยากให้ภาครัฐมีการปรับระบบให้สะดวกสบายเพิ่มมากขึ้น พิจารณาโอนเงินเข้าบัญชีโดยตรงเพราะเชื่อว่ารัฐเองก็น่าจะมีฐานข้อมูลของประชาชนอยู่แล้วครับ
บางคนนี่หมดมากกว่าสองพันอีก
จริงๆเราอยากให้เขาช่วยอะไรมากกว่าครับ
โอ้โห โอนเงินเข้ามาเลย ตาม บัตรประชาชนเลยคนละสองพันเดี๋ยวใช้หมดเงินนะไม่ต้องกลัว ง่าย
ให้โอนเข้ามาเลยดีกว่า
เออโอนง่ายๆเลยไม่ต้องมาสมัครหรอกสมัครแล้ว มีบัตรประชาชนกันทุกคนคนไทยอ่ะ
ส่วนบรรยากาศที่จังหวัดลำปางค่ะ ริมถนนคนเดินกาดกองต้ามีผู้ประกอบการประชาชนทั่วไปนะคะ ไปรับบริการยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตังและถุงเงินค่ะ มีเจ้าหน้าที่จากธนาคารกรุงไทยนะคะ ที่เขามาตั้งโต๊ะลงทะเบียนแล้วก็ช่วยอำนวยความสะดวก ผู้ประกอบการที่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง ห้า เฟสแรกเนี่ยก็ต้องการลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสแต่ว่าพบปัญหาค่ะ คือพอเข้าไปแอปพลิเคชันแล้วเนี่ยปรากฏว่าไม่มีปุ่มคนละครึ่ง พลัส นะคะ ให้กดก็เลยต้องมีการลงทะเบียนใหม่ทางด้านนายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางลงพื้นที่ไปค่ะช่วยประชาสัมพันธ์โครงการแก่ผู้ประกอบการร้านค้าร้านอาหารและประชาชนทั่วไปให้ข้อมูลเกี่ยวกับหลักเกณฑ์นะคะรวมถึงขั้นตอนการเข้าร่วมโครงการและแนะนำการให้บริการโดยเฉพาะร้านค้าเนี่ยให้เข้ามาสู่โครงการเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดจากโครงการนี้ค่ะ
ไปดูบรรยากาศในพื้นที่ภาคอีสานกันต่อครับอย่างที่จังหวัดมหาสารคามดูจากภาพนะครับมีประชาชนเข้ามารอคิวติดต่อธนาคารเพื่อยืนยันตัวตนในแอปพลิเคชันเนื่องจากหลายคนสะท้อนแบบนี้บอกว่าพอกดเข้าไปแล้วในแอปพลิเคชันไม่มีรายละเอียดให้กดยืนยันตัวตนหลายคนก็เลยกังวลพากันมารอคิวที่ธนาคารแห่งนี้ซึ่งอยู่ในห้างสรรพสินค้าบางคนมารอตั้งแต่เช้าถามว่าทำอย่างไรให้ได้เป็นคิวแรกๆตัดสินใจนำรองเท้ามาวางไว้เพื่อเป็นการจองคิวแบบนี้ครับเพื่อที่จะให้สะดวกสบายแล้วก็เป็นการรันคิวเดินทางเข้าไปพบพนักงานเพื่อให้ช่วยเหลือในการกดยืนยันสิทธิ์ครับ
เขาบอกว่าให้ติดต่อธนาคารนะ
อ๋อ
ในในในโทรศัพท์เขามาบอกเขาติดต่อธนาคารเพราะว่าอีกอย่างผมเปลี่ยนเบอร์ใหม่
อืม อ๋อ
เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ใหม่ไหมเบอร์เก่ามันมันหมดอายุ
อืม อืม คนละครึ่งนี่มันช่วยอะไรเราได้บ้างคะพ่อ
ก็ช่วยใช้ชีวิตประจำวันเราเนี่ย
อืม
ก็
ลดค่าใช้จ่ายได้
ไปซื้อกับกับข้าวค่าใช้จ่ายในบ้านเนาะแต่ละ
อืม อืม เราคิดว่า เนี่ย ในการขั้นตอนการลงทะเบียนเราคิดว่ามันยุ่งยากยังไง
ถ้าเรามีเครื่องถ้าเรามีอันนั้นก็ไม่ยุ่งเนาะถ้าเรามีโทรศัพท์เก่าเบอร์เก่ามันก็เดินดำเนินการได้เลยเนาะแต่อันนี้เราเปลี่ยนเบอร์ใหม่
อืม อืม
เช่นเดียวกับชาวบ้านในอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมากว่า แปดร้อย คนค่ะ เขาไปรับบัตรคิวค่ะคุณผู้ชม เพื่อที่จะไปยืนยันตัวตนโครงการคนละครึ่ง พลัส นะคะ ภายในวัดใหม่ประตูชัย ตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วก็ฟังการชี้แจงจากเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทย ชาวบ้านบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่เคยรับสิทธิโครงการคนละครึ่งนะคะ ก็เลยมีความจำเป็นต้องมายืนยันตัวตนด้วยการสแกนใบหน้าเพื่อเข้าใช้งานในแอปพลิเคชันเป๋าตังซึ่งการยืนยันตัวเนี่ยก็จะต้องมาที่หน้าตู้ เอ ที เอ็ม ค่ะ